สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผมอดำรงในช่องทาง YouTube จับแพะชนแกะนะครับผมนะ มีใครเฮงบ้างเอ่ยวันนี้ คงจะมีมั่งนะครับผมนะ คงจะมีมั่ง เพราะว่าผมก็น่าจะฟันธงเลขตัดให้แล้วล่ะ แต่ทีนี้ในกลุ่ม ก็ตัดตัว 10 นี่แหละครับผมนะ 10 90 หรือ 60 3 ตัวนี้ 3 ชุดนี้นะครับผมนะในกลุ่มนะครับผมนะ ก็ 0 ครับผมพิเศษ 9 กับ 0 ท่านดันมาเดินอยู่ปกติครับผม ก็ดูตามล็อกนี่แหละครับผมนะ ก็ดูล็อก 0 ก็ถ้าฟัน 0 ก็มาดูล็อก 0 ครับผม ก็มี 01 03 05 06 08 00 ครับ ดูล็อก 0 นะครับผมนะ ฟัน 9 ครับผม 9 ตัวนี้ปกติ VIP ก็มาดูที่ล็อก 9 ครับผม 99 91 93 94 96 98 ก็ถือว่าเข้านะครับผมนะ ถือว่าเข้าอยู่ก็ ถ้าเราฉลาดลงทุนนะครับผมนะ ก็ ส่วนชุดนี้ก็ยังไม่เดินครับผม ยังไม่เดิน ปกติฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นปกติกับ VIP เขาไม่เดินครับผมนะครับผมนะ ไม่เดินก็ เราก็ไม่ต้องไปอันนี้เขา ก็อยู่ที่ 10 กับ 99 ครับ เลขตัวตัด <coughs> ก็ดีครับผม คือตัวตัดเนี่ย ผมเน้นให้เนี่ยคือว่าให้ดูตามล็อกนะครับผมนะ แล้วก็มาตัดตัวนี้นะครับผมนะ มาดูตามล็อกแล้วมาตัดตัวนี้นะครับผมนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกวันหรือว่ามาทุกวันเสมอไป สมมุติว่าถ้าตัวนี้มาตัดมันมี 10 นี่ก็มี 01 10 นี่แหละครับผมนะ ก็มี 02 02 ไม่มีครับผมเนี่ย 02 ไม่มีให้ดูนิดๆนะครับผมนะ ให้ดูนิดๆ 02 ไม่มี 0 10 นี่มีครับ 1001 นี่มีนะนี่เห็นไหมครับ แต่ 02 นี่ไม่มี 0220 นี่ไม่มี เราก็ฟันไปที่ 10 สิครับ ตัวนี้นะครับผมนะ ตัวเลขฟันนะครับผมนะ สมมุติว่า 9 91 มีครับ 91 มีแต่ในสูตรนะครับ 91 มีนะครับ อันนี้เลขเบิ้ลนะครับผมนะเลขเบิ้ลนี่คือ เราต้องวางไว้ตลอดครับ 88 99 เราต้องวางไว้ตลอด แต่วันนี้ผมไม่ได้วางให้สมาชิกนะครับผมนะ ก็มันต้องดูตามล็อกครับผม ถ้าผมสมมติว่าฟันธงไปที่เลข 9 ไปกลับครับผม 12 ชุดครับผมตัวนี้ 12 ชุดนะครับผมนะก็ไปกลับ ก็ถ้าฟัน 0 ก็ไปกลับครับ 12 ชุดตัวนี้นะครับผมนะ ก็ ถ้าสมมุติว่านี่ถ้า1มาก็นี่นะครับถ้าฟัน1มันก็มี1ครับ มี0นะครับผมนะ ไม่ต้องเอ่ยเยอะครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้ละผมทำตามสเต็ปผม ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่จะมีคนดูก็ไม่ดูก็แล้วแต่ผมก็ลงตาม อันนี้ผม มีหน้าที่ให้ แนะแนวทางให้สมาชิกดูก็ ดูครับผมก็ดูก็ตัดผมก็ตัดให้อยู่นะเมื่อคืนนี้นะ เนี่ย เมื่อคืนนี้ผมกะว่าจะชี้ตัวนี้แหละ ย้อนไปดูได้นะครับผมแต่ผมไม่ตัดให้เพราะว่า ถ้าผมบอกว่าดูตัวนี้แหละ เดี๋ยวสมาชิกในกลุ่มก็ว่าตัดให้แล้ว ก็เดี๋ยว จะว่าอย่างนู้นอีกทีหนึ่งก็ ไม่เป็นไรครับผมนะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยววันนี้ก็เอาใหม่ เอาใหม่ก็มีอยู่ จะลงให้เลย97 98 91 07 08 01ชุดนี้นะครับผมนะ ชุดนี้คือใช้ได้ทั้งปกติ พิเศษปกติ VIP ครับผมชุดนี้นะครับผมนะชุดนี้ ผมจะลงเหมือนเดิมนะครับผมนะสูตรบางทีมันอาจจะหลุด 2-3 วัน แต่ต่อไปมันก็เข้า 7-8 วันมันก็เข้าต่อเนื่องไปอย่างนี้นะครับผมนะบางทีทีมันก็หลุดยาวถ้าเราเปลี่ยนสูตรปุ๊บมันก็ใช้ไม่ได้อีกทีนี้ก็25 26 35 36 85 86 95 96ครับผม นะครับผมนะ95 96พิเศษ พิเศษนี้อยู่ที่2กับ3ครับผม ลายมือไม่สวยนะครับผมนะลายมือไม่สวยนะ อาจจะดีใจหน่อยนึงที่10มา ก็เล่นไปเยอะอยู่เหมือนกันครับผมนะ ก็ ที่เยอะคือขวดแล้วครับผมนะ ที่เยอะคือขวด แล้วก็ ปกติ V อยู่ที่8กับ9ครับผมปกติ V อยู่ที่8กับ9นะครับผมนะ ปกติ V อยู่ที่8กับ9พิเศษก็อยู่ที่8กับ9เช่นกันครับผมนะ เหมือนกันนะครับผมนะ ผมอดำรงครับผม 0846638925 ครับผม ID เผื่อบางท่าน ไม่ค่อย ดูว่าภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรนะครับผมนะ ก็พูดตะกุตะกะหน่อยนึงเอาพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะตัดให้ อันนี้ 9 นะครับ เลข 9 นะ ไม่ใช่ 009 นะ เอ้ย ไม่ใช่ 0111 นะครับ 91 นะครับผมนะ 91 เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตัดให้ สมาชิกในกลุ่มก็ลอยรอบหนึ่งครับผม ไม่รู้นะครับ ตัดตามสูตร ตัดตามสูตรนะครับผมนะ พรุ่งนี้ก็ ท่านไม่ค่อยเดินให้เหลือเกินเนี่ยฝั่งทางนี้ท่านไม่เดิน 3-4 วันแล้ว ก็ไม่เป็นไรผมก็ตัดบางทีมันเดินชุดหนึ่ง ตัวเลขตัวหนึ่งแต่ตัวที่มาประกอบเนี่ยมันไม่เดินนะครับผมนะ มันไม่เดิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตัดให้อ่ะ เอาแบบ กระทันหันหรือว่า8 กับ 9 ครับ8 กับ 9 ท่านคิดว่าตัวเลขตัวไหนจะมา8 กับ 9 ท่านคิดว่าตัวไหนจะมา ท่านลองดูนะครับผมนะท่านลองดูว่า8 กับ 9 ท่านคิดว่าตัวไหนจะมา แต่ผมมีในใจแล้วล่ะครับผมนะผมมีในใจไว้แล้ว สมาชิก รัวๆเลย ผมมีในใจแล้วทีนี้ผมจะตัดให้สมาชิกลองดูนะครับผมนะ ตัดให้ลองดู 1ผมตัดที่8แล้วกันอ่ะไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องเยอะนะครับผมนะ2 2 กับ 3 2 กับ 3นี่ผมตัดไปที่ เดี๋ยวนะครับผมนะ2 กับ 3นี่ตัดยากจริงๆเลยทีนี้1 กับ 2 2 กับ 3อ่ะตัดไปที่2ครับพรุ่งนี้นะครับผมนะตัดไปที่2ลองดู ให้ท่านสมาชิก ดูเป็นแนวทาง ลับสมองของคนแก่แค่นั้นเองนะครับผมนะ ลับสมองของคนแก่ สมมุติว่าผมตัด2ท่านก็ไปดูตามตารางเลขล็อกนะครับผมนะ เลขล็อกก็25 27 29 20 22 24ครับ ชุดนี้ นะครับผมนะ ก็ลองไปดู ถ้า2ก็จะมีอยู่ที่25 27 29ก็มี25 มี25นะครับเลขที่ชนคือ25นะครับผมนะ ถ้า3ครับ3 3ให้ดูล็อกนี้นะครับผมนะดูล็อกนี้3 3 7 3 9 3 1 3 2 3 4 3 6มี36ครับผม นะครับ36ตัวนี้นะครับผมนะแต่ผมไม่ได้ตัดให้นะคือ36ตัวนี้ ถ้า9ครับเอ้ย8ครับผมถ้าผมตัด8นะครับผมนะ8 8 7 8 9 8 1 8 0 8 2 8 4 8 6ทีนี้ไม่ลงตามล็อกเลยนะครับไม่ลงตามล็อก8ไม่มีเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะในสมาชิกในกลุ่ม ถ้า9ครับผม9ท่านก็ดูตรงนี้นะครับ9 9 5 9 6 9 6มีไหม96มีครับผม96มี มันจะมีตารางเลขของ อันนี้นะครับผมนะพรุ่งนี้เด่นที่1กับ8นะครับผมนะทุกหน่อยเลยครับเด่นที่1กับ8นะครับผมนะเด่นที่1กับ8ผมจะบอกสมาชิกให้รู้ว่ามันเป็นแค่แนวทางแค่นั้นเองลับสมองของคนแก่ ก็ถูกไม่ถูกไม่รู้ครับผมนะ ก็ดูไปแล้วก็เดี๋ยวในกลุ่มเดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีหนึ่ง ก็วันนี้ก็เสียงก็แหบก็แห้งนิดนึงเพราะว่าก็ ดีใจครับผมนะดีใจ ดีใจอาจจะสลึมสลือหน่อยนึงก็โอเคนะครับผมนะ ยังไงเราก็ผมก็บอกท่านสมาชิกอยู่แล้ว ID Line ก็ตัวนี้ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตัวนี้ อยากรู้ข้อมูลหรือว่าอยากจะได้ตารางเลขล็อกตัวนี้เนี่ยผมก็ลงให้ตารางเลขล็อกเนี่ย ตารางเลขล็อก ดูนะครับผมนะ แต่จะมีวิธีคิดวิธีทำนะมันยังไงแค่นั้นเองว่าให้ได้มันตัวเลขมันออกมาตรงที่ล็อกตัวนี้ ล็อก0ล็อก1ล็อก2ล็อก3ล็อก4ล็อก5ล็อก6มันจะมีวิธีคิดยังไง มันก็ไม่เยอะนะครับผมมันก็ไม่เยอะ นะครับผมนะ ใช้ได้หวยไทยหวยลาวหวยฮานอยครับผม ใช้ได้นะครับผมนะใช้ได้แต่วิธีคิดวิธีทำ เราจะทำยังไงให้มันได้เลข1เราจะทำให้มันได้เลข6อย่างที่ผมบอกเมื่อคืนเนี่ยแล้วผมทำยังไงให้มันได้เลข0เลข0ตัวนี้9กับ0แล้วก็ปกติ VIP 8 9ผมฟันไปที่เห็นไหม0ที่9มันก็เข้าอยู่นะครับผมนะเห็นไหม ก็1 0ตัวนี้ก็9 9ตัวนี้มันก็ดูล็อก1ล็อก ล็อก0กับล็อก9ก็แค่นั้นเองแล้วทีนี้เราก็มาตัด อย่าหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าเวลามันเยอะไปมันก็โหลดช้าหน่อยก็ แล้วแต่ท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับผมนะ ชอบก็ ผมจะไม่เน้นหวยไทยนะครับผม หวยไทยในส่วนมากเนี่ย หวยดังๆทั้งนั้นเลยครับ เวลาออกก็ออกตามโน่นตามนี่เปิดงานโน่นเปิดงานนี่เวลาออกผมไม่เน้นนะครับผมนะ ไทยน่ะ ผมลงทุนในประเทศไทย ผมลงทุนแค่เดือนหนึ่ง2 วันครับผม แต่ผมลงทุนที่เวียดนาม ผมลงทุนเดือนหนึ่งมี 30 วัน 31 วัน 28 วัน หรืออะไร ผมลงทุนทุกวันครับผม นะครับผม ผลตอบแทนมันก็มาทุกวันนะครับผมนะ ลงทุนทุกวัน แค่นั้นเอง ก็ลาวก็ลงทุนไปแค่อาทิตย์ละ 2 วันเอง ก็เราก็ไปลงทุนกับเขา ผลตอบแทนมันก็มามั่งไม่มามั่งก็แล้วแต่ แต่ไทยเนี่ยผมลงทุนแค่เดือนหนึ่งสองครั้ง 2 วัน แค่นั้นเอง แต่ผลตอบแทนบางทีบางเดือนมันก็ไม่ได้ผลแต่ตอบแทนที่เราต้องการนะครับผมนะ ฟังผมไว้นะครับ ลงทุนทุกวันดีกว่าลงทุนเดือนหนึ่งแค่ 2 วัน ดีกว่ามากๆครับ เหมือนเราทำงานนั่นแหละครับผมนะ เหมือนเราทำงาน ทำงานเดือนหนึ่ง 31 วัน แล้วมาดูสิครับว่ากับทำงานเดือนหนึ่งแค่ 2 วัน อะไรมันจะได้เยอะกว่ากัน แค่นั้นเอง ทุกท่านรู้ว่าเป็นแค่แนวทางลับสมองของคนแก่ ดูว่าพรุ่งนี้มันจะมาที่อย่างที่ผมบอกไหม ผมไม่รู้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เฮงๆ ครับ